สวัสดีค่ะอยู่กับโจนะคะมิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ วันนี้พี่ก๊อฟก็ติดภารกิจนะคะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับทางมิตซูมอเตอร์เนาะก็วันนี้โจก็จะพามาชมรถนะคะ ที่เตรียมจะต้องส่งมอบลูกค้าแล้ว คันนี้ก็จะเป็นคันที่ฮิตมาก ๆ เลยนะคะ กับตัว Mirage Smart นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ CVT ของเรานี่เอง ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นหกพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าเนี่ยก็ซื้อเป็นเงินสดเลยนะแล้วก็มีสิทธิ์พิเศษก็คือเป็นสิทธิ์ครอบครัวมิตซูนะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยมีรถมิตซูอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยก็จะรับไปที่ราคาถ้วนๆที่ ห้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ แล้วก็ได้การตกแต่งสวยแบบนี้ด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวอธิบายกันเนาะว่ามีตกแต่งอะไรบ้าง เริ่มต้นตัวนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้านะคะ เขียนว่าเป็นมิราจนะ แบบจะได้เห็นชัดๆเลยว่าเป็นมิราจแบบตะโกนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในตัวออปชันของตัวท็อปนะคะ กระจังก็จะมาเป็นสีดำคลิปแดงแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มี daylight ครบถ้วน รวมถึงมีไฟตัดหมอกเรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนชุดแต่งรอบคันเนี่ยเราก็จะมีสเกิร์ตรอบคันให้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยก็เลือกรับเป็นตัวของ Sport X นะคะ เลือกเป็นเวอร์ชันสองนะคะ ด้านหน้าของตัว Sport X เวอร์ชันสองเนี่ยค่ะ ข้างล่างก็จะมี daylight สวยๆนะคะ ตัวสเกิร์ตเนี่ยก็จะมีการตัดดำนะคะ แล้วก็มีคลิปสีแดงให้ตลอดทั้งคันรถเลยนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งด้วยลายของยี่ห้อ Sport X ให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านท้ายนอกจากจะมีสัญลักษณ์ Sport X แล้วก็ยังมีท่อกลมนะคะ เป็นท่อกลมเนี่ยสี่ท่อนะคะ รวมถึงมีไฟเบรกให้ด้วยนะคะ ก็จะมา รับกับตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ ที่สวยงามของเรานะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยเขาก็จะเป็นล้อแม็กสิบห้านิ้วมาจากโรงงานอยู่แล้วลายเนี่ยจะเป็นลักษณะลายแบบใบไม้นะคะ มีการปัดเงินนะคะ มีการตัดดำนะคะ ก็ดูสวยงามแล้วก็ยางคุณภาพสูง ที่สำคัญเนี่ยช่วงล่างเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องการติดซุ้มใดๆ เพราะว่ามิตซูเขาก็จะดีไซน์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในราคานี้เราก็ได้ฟิล์มรอบคันนะคะ ตามสเปคที่ลูกค้าสั่งนะคะ มีกันสาดข้างเสาอากาศครีบฉลามนะคะ สวยงามนะ แล้วก็ยังมีตัวเบ้ามือเป็นเซ็ตโครเมียมนะคะ มีทั้งหมด สิบ ชิ้น เพราะว่าติดให้ทั้งหมด ห้า บานประตูเลยนะคะ แล้วก็ข้างในรถเนี่ยค่ะ ก็จะมีตัว scuff plate ด้วยนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ของแท้สัญลักษณ์ของมิตซูมอเตอร์เลยนะคะ ก็คือ สวยงามครบลงตัวแบบนี้นะคะ แถมยังได้ตัวโปรโมชั่นที่เป็น service package ห้า ปีเต็มนะคะสำหรับคัน Smart นี้นะคะ ก็จะฟรีทั้งค่าแรงนะคะ ค่าเคมีภัณฑ์ค่าใช้จ่ายในการเข้าเช็คระยะนะคะ มีให้ตลอดการเข้าเช็ค สิบ ใบนะคะ สิบ ระยะก็คือ ห้า ปีแสนโลนี้เลย และยังมีตัวบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ตลอด ห้า ปีเต็มด้วยนะคะ ก็อุ่นใจเลยกับคันนี้นะ ลูกค้าซื้อสดแบบนี้เอาไปก็เติมน้ำมันอย่างเดียวนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายจุกจิกกวนใจแล้วนะคะ ส่วนภายในรถเนี่ย ก็เป็นเบาะหนังนะคะ ด้านข้างเนาะ แล้วก็มีการตีเป็นผ้าในส่วนของที่สัมผัสตัวเนื้อเรานะคะ ก็จะเป็นผ้าลายสก๊อตแต่ว่า ไม่อมฝุ่นนะคะ ก็ดูดีไซน์สวยงาม พวงมาลัยหุ้มหนัง หัวเกียร์หุ้มหนังเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะเป็นระบบ กุญแจอัจฉริยะนะคะ เป็น push start ในตัวครบถ้วนเลย แถมยังมีระบบออโต้ต่างๆนะ เช่นเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีตัวเรดาร์เตือนการชนด้านหน้าตรง ป้องกันการชนกำแพงให้ในตัวนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็น keyless เนาะ เพราะฉะนั้นในรถเนี่ยก็สามารถ push start แล้วก็สตาร์ทติดได้ทันทีเลยนะคะ รวมถึงมีเครื่องเสียงนะคะ หน้าจอให้แล้วนะคะ ก็จะรองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะคะ Bluetooth นะคะ ยู เอส บี ต่างๆนะคะ แถมบนพวงมาลัยเนี่ยเราก็จะมีปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัย แล้วก็มี Cruise Control เพื่ออป้องกันการเมื่อยล้าระหว่างเดินทางไกลนะคะ ก็โหครบถ้วนเลย แล้วก็คันนี้พิเศษลูกค้าก็ สั่งล้ออะไหล่ด้วยนะคะ เพราะว่าปกติรุ่นนี้เนี่ยจะมีเป็นปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางฉุกเฉินนะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ลูกค้าก็เพิ่มความอุ่นใจเนาะ ก็สามารถสั่งซื้อล้ออะไหล่ได้นะคะ โจก็หามาในราคาพิเศษให้ได้ ถ้าสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แต่สำหรับคันนี้ก็มีเจ้าของจับจองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีน้องหมี วันนี้เป็นน้องหมีชิบะเตรียมเซอร์ไพรส์รออยู่แล้วด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเตรียมรอรับลูกค้าด้วยกันค่ะ